สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับ บริการรับซ่อมช่วงล่างสี่ล้อใหญ่หกล้อสิบล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเพลาบูกี้ คันนี้ก็ชุดใหญ่เลย ลูกหมากเพลาบูกี้ก้านนะครับผม ตุ๊กตา เพลาบูกี้นะครับไปข้างนี้เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวกำลัง ตีริมออก คันนี้ก็เปลี่ยนทั้งสองฝั่ง เพลาสองต้นตุ๊กตาสองตัวนะครับสาแหรกใช้ได้นะฮะ น็อตหัวเพลาเปลี่ยนนะครับ แหวนสี่รูยังหายไปตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนสองข้างเลยครับ ตัดปัญหา แต่ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ฝั่งนี้สี่รูหายนะครับ เอาสึกมาก ก็ตรวจเช็ครถกันนะครับ แล้วก็ เวลาเสียก็จะได้ซ่อม นะครับ ดูแลอาจารบีก็จะอยู่ ครับ ครับ ลองตรวจเช็ครถกันดูครับ ถ้ามีปัญหา ด้านไหนก็ ปรึกษาช่างได้นะครับ ลูกหักหลุดหลุดเป็นชิ้นเลย ครับ คันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเยอะ ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ที่ไว้วางใจ เรียกใช้บริการทางร้านสหายลูกหมากครับ สวัสดีครับ